ผู้แทนในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ร่วมพิธีสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และประทานไก่แก้ว ถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเหล่าบรรดาไพร่พลที่ร่วมกู้ชาติค่ะ ค่ำวันนี้ที่อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี นายมนัสโนนุช ผู้แทนในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้เดินทางมาเป็นประธาน ในพิธีสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเหล่าบรรดาไพร่พลที่ร่วมกู้ชาติ และประทานไก่แก้วน้ำหนักตัวละหนึ่งตัน อีกจำนวนสองตัวโดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมพิธีกันอย่างมากมาย อาทิ พลตำรวจตรีสุรพลวิรัตโยสิน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี นายมนูญ รัตนสัจธรรม ประธานมูลนิธิตระกูลลี นายนิพนธ์หนองริมบ้าน ประธานมูลนิธิอนุสรณ์สถาน อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามได้กล่าวพระราชประวัติขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ต่อประธานในพิธี จากนั้นประธานในพิธีได้ทำการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และนิมนต์พระจากวัดคลองน้ำใส มาร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพื่อถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเหล่าบรรดาไพร่พลที่ร่วมกู้ชาติ ซึ่งครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบ แล้ว โดยที่อนุสรณ์สถานแห่งนี้จะมีการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ทุกวันขึ้น สิบห้า ค่ำ หรือทุกวันของวันพระใหญ่ของทุกเดือน ทั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวอีกด้วย